ก็เห็นก็มีการถกเถียงกันว่า ประเด็นสำคัญคือหนึ่งกองทัพขาดแคลนหรือไม่ งบประมาณ200,000 ล้านเพียงพอไหมอันนี้ประเด็นแรก ก็สรุปว่างบประมาณ200,000 ล้านเนี่ยเพียงพอในการป้องกันประเทศ ทหารไม่มีความจำเป็นต้องไปขอรับบริจาคจากกันจอมพลัง อันนี้คือประเด็นแรกอันนี้ยุติแล้วจบแล้วก็คือทหารไม่มีความจำเป็นต้องขอรับบริจาค นะอันนี้ยุติแล้วนะครับเพราะว่างบประมาณ200,000 ล้านนี่มันเยอะเพียงพอในการป้องกันประเทศ ทหารไม่ได้ขาดแคลนอาวุธไม่ได้ขาดแคลนอาหารมีเงินซื้อรถปิกอัพซื้อเสื้อเกราะ นะครับมีเงินทำส้วมทำถนนนะครับสรุปอันนี้คือประเด็นแรก พี่น้องประชาชนเวลาเราติดตามข้อมูลข่าวสารเราต้องดูว่า นะครับว่าเขาถกเขาเถียงกันเรื่องอะไรก็คือเรื่องงบประมาณในการป้องกันประเทศ200,000 ล้านสำหรับกระทรวงกลาโหมเพียงพอในการบริหารประเทศ จบไม่จำเป็นต้องรับบริจาคเพราะฉะนั้น นะครับข้อแรกก็สรุปว่านับแต่นี้เป็นต้นไปไม่ต้องไปบริจาคเงินช่วยทหารอีกต่อไปแล้วหยุดได้แล้ว นะครับหยุดได้แล้วนะครับเรื่องการบริจาคเงินให้กับทหารนี่จบเพราะงบประมาณมันเหลือเฟือ นะครับ แล้วยังมีงบกลางอีกฉุกเฉินก็สามารถที่จะให้นายกอนุมัติงบกลางไปใช้ได้ นะครับเพราะนั้นจบแล้วทหารประเทศไทยมีเงินเพียงพอจบแล้วหนึ่งไม่ต้องรับบริจาคต่อไปแล้ว นะครับข้อ2เนี่ยนับต่อข้อ2นะครับ ก็คือคุณกันจอมพลังกับทหารใครโกหกอันนี้ตอบไม่ได้ว่าระหว่างกันจอมพลังกับทหารใครโกหกเราไม่ทราบ พี่น้องประชาชนก็ตัดสินตัวเองก็ดูจากพยานหลักฐานแล้วกัน กันจอมพลังบอกว่าที่เขารับบริจาคเพราะทหารขอความอนุเคราะห์มาเป็นทหารชั้นผู้น้อยหรือทหารในบริเวณชายแดนขอความอนุเคราะห์ ต้องการอุปกรณ์ต่างๆเสื้อเกราะหรืออะไรก็ว่าไปผมไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะ ผมจะสรุปให้ฟัง นะกันจอมพลังก็ว่าทหารขอความอนุเคราะห์มา อยากให้บริจาค ยุทธภัณฑ์เสื้อเกราะหรืออะไรทำนองนั้น นะครับแล้วก็เอาเอกสารมาโชว์ส่วนทางฝ่ายกันมาธิการทหารบอกเอ้านั่นมันไม่ใช่หนังสือจากทหารที่ขอความอนุเคราะห์มันเป็นหนังสือขอบคุณ นะครับขอบคุณที่บริจาคเสื้อเกราะหรืออะไรก็ว่ากันไปหนังสือขอบคุณกับหนังสือขอความอนุเคราะห์ นะครับมันก็ต่างกัน นะครับนะพี่น้องประชาชนก็ตัดสินกันเองว่าใครโกหกใครพูดจริงใครพูดเท็จ ผมคงต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกคน นะครับนะครับถ้าเป็นหนังสือขอบคุณก็แสดงว่าอะไรเขาไม่ได้ขอรับบริจาค แต่คุณกันเนี่ยเอาไปให้เขาเองนะครับนะแล้วเขาก็เห็นว่ามีน้ำใจเขาก็เลยขอบคุณ แต่ถ้าเป็นหนังสืออนุเคราะห์ก็หมายความว่าทหารเขาขาดแคลนอยากจะได้เสื้อเกราะ ก็ทำหนังสือไปถึงกันจอมพลังว่าหรือมูลนิธิว่าอยากจะได้เสื้อเกราะสักหน่อยนะอันนี้เขาเรียกว่าทหารร้องขอ แต่เป็นทหารในบริเวณชายแดนไม่ใช่ทหารส่วนกลางอย่างที่ท่านโฆษกวินไทยหรือไงท่านบอกว่าไม่มีเราไม่เคยขอรับบริจาค นะครับอย่างมากก็ยังแค่ยากันยุงอะไรทำนองนั้น นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ก็ยังถกเถียงกันอยู่ พี่น้องประชาชนจะเชื่อกันจอมพลัง จะเชื่อมูลนิธิกันหรือว่าจะเชื่อกันมาธิการทหารก็ พี่น้องก็ ดูเองครับนะครับดูจากพยานหลักฐานที่เป็นเอกสารชัดเจนนะว่าไอ้ที่เอามาโชว์เนี่ยตอนแถลงเนี่ยมันคือหนังสือขอบคุณ หรือหนังสือขอความอนุเคราะห์ นะครับก็ดูจากพยานเอกสารผมคงไม่ฟันธงอะไรนะครับรายการเราจะได้เป็นกลางรายการที่เป็นกลาง นะครับส่วนการตรวจสอบกันจอมพลังก็ต้องมีต่อไปตรวจสอบมูลนิธิก็มีต่อไป นะครับคนที่เขาอยากตรวจสอบมันเยอะ และผมเชื่อว่ากันจอมพลังและมูลนิธิก็ยินดีให้มีการตรวจสอบเพราะเป็นบุคคลสาธารณะ คนดีไม่ต้องกลัวการตรวจสอบ จริงไหมครับไม่ต้องกลัวผมเชื่อว่าไม่คุณกันไม่ต้องกลัวใครก็อยากตรวจสอบปล่อยเข้าไปครับ นะอย่างที่พุทธะบอกอะยิ่งตรวจยิ่งใสสะอาด นะครับยิ่งใสสะอาดเลยตรวจมากเท่าไหร่ก็ใสเท่านั้น นะครับนะเพราะฉะนั้นก็นะกันจอมพลังก็อย่าไป กลัวการตรวจสอบใครก็ตรวจสอบก็ปล่อยเข้าไป นะครับ คนดีไม่มีเสื่อมจะไปกลัวทำไมใครจะมาตรวจสอบเรา นะครับเหมือนผมเนี่ยใครอยากตรวจสอบก็ตรวจสอบไปเลย อยากจะตรวจสอบอะไรก็นั่นเลยเขาคือคนดีไม่มีเสื่อมเราอย่าไปกลัวการตรวจสอบ นะครับนะคุณพุทธพิวันบอกว่ายิ่งตรวจเท่าไหร่มันยิ่งสะอาดมากขึ้นเท่านั้น นะเพราะฉะนั้นว่ากันจอมพลังก็ นะครับต้องยอมให้เขามีการตรวจสอบใครถามอะไรก็ตอบไปเพราะอะไรเพราะเป็นบุคคลสาธารณะไปเปิดมูลนิธิ นะครับเอาเงินชาวบ้านเข้ามาในมูลนิธิชาวบ้านก็อยากรู้สังคมก็อยากรู้ไปช่วยทหารคนก็อยากรู้ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปท้อไม่ต้องไปฟ้องร้องอะไรกันหรอกครับ นะครับนะก็ใครอยากตรวจสอบ นะครับไม่ว่าเรื่องมูลนิธิเรื่องความร่ำรวยเงินทองนะครับรถยนต์มีกี่คันเสียภาษีไหมไม่ต้องกลัว นะครับได้โควต้าสลากมาจริงไหม200,000 ใบจริงไหมนะครับ แล้วก็บริษัทขาดทุนจริงไหมนะครับบ้านหลังใหญ่ได้เงินมาจากไหนรวยจากบะหมี่เสียภาษีหรือเปล่าอะไรต่าง ผมว่าคุณกันถ้ายอมให้ตรวจสอบมันก็จบ นะครับนะคนก็อยากรู้เพราะเราเป็นคนดังอะบุคคลสาธารณะนะครับโอ้โหมันก็เปรียบเหมือนเป็นนักการเมืองอะคุณกันนะตรวจสอบครับ นะครับตรวจสอบได้นะครับทุกคน ทนายเดชาก็ตรวจสอบได้ยิ่งตรวจสอบยิ่งเคลียร์ถูกต้องครับ นะครับอินฟูตอบตรงคำถามหรือไม่ นะครับก็ว่ากันไป นะไม่ต้องกลัวการตรวจสอบ นะครับ FC คุณกันจอมพลังก็ต้องรับได้ ยิ่งตรวจสอบเยอะยิ่งดีเราจะไปกลัวทำไมใครจะตรวจสอบรถเราเฟอร์รารี่แลมโบเสียภาษีหรือเปล่ารถอยู่ไหนก็ให้เขาดู เราจะไปกลัวทำไมในเมื่อเราทำถูกต้องนะคุณกัน นะครับโควต้าสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นยังไง นะครับนะ นะครับ นะครับอย่าไปห้ามนะครับให้หยุดตรวจสอบอย่าไปกลัว ตรวจสอบทุกวันยิ่งดีนะยิ่งสะอาดนะ เหมือนผ้ายิ่งซักก็ยิ่งสะอาด นะครับนะฮะ เข้าใจนะไม่ต้องไปอะไรต่างๆไม่ต้องไปตื่นเต้นไม่ต้องไปโอ้โหบางคน FC คุณกันแล้วจะเอาทัวร์ไปลงคนนั้นคนนี้อะไรภาพลักษณ์มันจะไม่ดี นะครับถ้าบริสุทธิ์จริงจะกลัวอะไร ชัดเจนฟังเข้าใจง่าย นะครับเรื่องอูเป็นยังไงบ้างครับคดีอูก็เห็นมีตำรวจไปตรวจค้นนะส่วนเขาจะทำผิดทำถูกอันนี้ผมไม่ทราบ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานกรณีตำรวจไปค้นอู่ที่ออกรายการดัง นะครับนะฮะเข้าใจนะ นะครับเรา นะครับ FC กันจอมพลังเวลาเข้ามาดูผมเนี่ยพูดจาสุภาพ ไม่ต้องไปปกป้องอะไรกันจอมพลังถ้าเขาดีจริงนะความดีจะปกป้องเขา ความดีของคุณกันจอมพลังจะปกป้องเขาเองนะ FC ไม่ต้องไปปกป้องอะไรใครเหมือนผมเนี่ยไม่ต้องมาปกป้องผมแล้ว นะครับนะครับผมก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะเป็นสื่อเขาเรียกอะไรสื่อทางโซเชียล ก็ร่วมกับคุณพุทธะร่วมกับทุกคนช่วยกันทำความสะอาดกันนะ นะครับบอสณวัฒน์ดีที่สุดไหม นะครับก็แล้วแต่ไงบางคนชอบก็ชอบไม่ชอบก็ไม่เป็นไร บอสณวัฒน์นี่ก็เป็นคนเก่ง ฉลาดผมได้มีรู้จักกันและคุยกัน 2-3 วันที่ผ่านมารู้ว่าแกเป็นคนฉลาดรอบคอบ ทีมกฎหมายแกเจ๋วเลย นะครับเมื่อวานเนี่ยคุยกันหลายรอบเลยนะครับก่อนจะไปแจ้งความก็คุยกันนะครับนะผมก็บอก บอสณวัฒน์ว่าแจ้งความตามความเป็นจริงไปเลยข้อหาไม่ต้องระบุหรอกเราไปเล่าเรื่องให้ตำรวจเขาฟังว่าการกระทำแบบนี้เรามีบัญชีเงินฝากเราไม่ได้เปิดรับบริจาคอยู่ดีๆก็มีคนกลั่นแกล้งเราโอนเงินเข้ามานะพอโอนเงินเสร็จแล้วก็แคปเสร็จแล้วก็ไปโพสต์เสร็จแล้วก็ไปด่าบางคนก็ไปขอเงินคืนทั้งๆที่ไม่ได้มีเจตนาที่จะ บริจาคเลยแต่ไปสร้างหลักฐานรบกวนต่างๆส่งข้อมูลเข้าไปแล้วก็เอามาโพสต์แล้วก็ขอเงินคืน แล้วก็ประจานแล้วก็ให้คนมาด่า ไอ้พฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยมันผิดกฎหมายอะไรบ้างเดี๋ยวตำรวจเขาจัดการเองนะมันเป็นการกระทำที่มันเป็นการแกล้งอยู่แล้ว นะครับไม่ได้มีเจตนาที่จะบริจาคเลยหรอก นะโอนเข้าไปแล้วก็แคปมาแล้วก็มาโพสต์มาทำคอนเทนต์ นะครับด่าทอเขาบ้างวิจารณ์มันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วเพียงแต่จะผิดกฎหมายอันไหนก็เป็นหน้าที่ของตำรวจครับ สวัสดีคุณหลิวครับนะครับตำรวจเขาก็จะไปดูเองว่าผิดอะไร นะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็ อย่าไปทำแบบเขานะครับ มีอะไรบ้างครับ นะครับนี่อะไรครับ มีอะไรกันบ้างชีวิตเกิดนะ มีอะไรบ้างครับ กฎหมายจำนองบ้านไว้เป็นประกันชำระหนี้เพราะอะไรไม่ใช่ผ่อนบ้านกับอากาศผ่อนบ้านก็ต้องควรไปผ่อนกับธนาคารนะครับผ่อนบ้านควรผ่อนธนาคารไม่ใช่ผ่อนกับเจ้าของโครงการถ้าเราไปผ่อนบ้านกับเจ้าของโครงการมันมีความเสี่ยงพอถึงเวลาก็ปรากฏโอนไม่ได้บ้างเพราะอะไรเพราะเจ้าของโครงการก็ติดจำนองที่อื่นไอ้แบบนี้เยอะนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาจะผ่อนบ้านเนี่ยต้องไปผ่อนกับแบงก์จะปลอดภัยเพราะยังไงแบงก์ก็ไม่โกง อันนี้ก็ให้ความรู้กันนะ สังคมไทยไม่ชอบคนทำดีคุณพัชชาไม่จริงไม่จริงฮะ ไม่จริงครับคุณพัชชานะคนสังคมไทยชอบ คนชอบคนทำความดีแต่ ไม่ชอบ คนที่ ดีไม่จริงมากกว่า นะครับผมเชื่อแหละคนไหนดีในสังคมไทยชอบขอให้ดีจริงๆนะแต่ถ้าดีไม่จริงเบื้องหน้าอย่างเบื้องหน้าขาวสะอาดเบื้องหลังสีเทาทำธุรกิจผิดกฎหมายสแกมเมอร์นะครับ อะไรต่างๆหลบเลี่ยงภาษีอันนี้สังคมไทยไม่ชอบ ล่าสุดเหมือนคุณกันโพสต์หนังสือขอความอนุเคราะห์แล้วใช่ไหมครับอาจารย์ ก็เห็นมีข่าวอย่างนั้นนะมันก็ต้องดูว่า ทหารในพื้นที่ทหารชั้นผู้น้อยเนี่ยขอความอนุเคราะห์ ขอรับการสนับสนุนจากคุณกันเนี่ย มีกี่ครั้ง นะครับเพราะว่าคุณกันขอรับบริจาคไปตั้ง66ครั้งใช่ไหมมันก็ต้องไปดูว่ามันสอดคล้องกันไหมถ้าไม่สอดคล้องกัน มันก็ต้องตรวจสอบกันต่อไม่เรา FC ไม่ต้องไปปกป้องอะไรเขาหรอกความดีจะปกป้องเขาเองถ้าเขาทำดีไม่มีใครทำอะไรคุณกันได้หรอกผมเชื่อนะความดีก็คือความดีแต่ถ้าไหนมันคือความผิดพลาดทางกฎหมาย ก็ต้องยอมรับมันก็แค่นั้น นะครับเข้าใจนะทุกรู นะครับทำดีต้องโปร่งใสตรวจสอบได้ครับถูกต้องครับ นะฮะนะครับนะ